สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาศาลเจ้ากันนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าคุโกจิเซะนะฮะอยู่ใกล้ๆกับเมืองเกรุโดะตรงนี้นะครับในพื้นที่ของทะเลทรายนะครับด้านซ้ายล่างตรงนี้เลยนะฮะ โอเคก็เข้าด้านในกันเลยนะฮะเพราะข้างนอกอากาศแม่งร้อนฮะ ก็เลยต้องพกดาบน้ำแข็งมาด้วย ยังไม่มีชุดกันความร้อนนะฮะ อะไรอะ สายฟ้า5ตำแหน่ง5อัน ก็คือให้เราเชื่อมสายไฟนะฮะที่นี่เนี่ย เชื่อมกระแสไฟ โอเคฮะ ของต้องใช้ก็คือแม่เหล็ก แม่เหล็กถูกแล้ว ถูกปะวะ มันต้องวางอ๋อนี่วางอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็ ถูกปะวะ ไปไหนอ๋อโอเค ได้ละ น่าจะอันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ โอเค เอ๊ะไม่ใช่เหรอ ไม่ถึง แสดงว่าอันนี้ต้องมา นี่โอเค ได้ละ ก็จะได้ถังอีกอันหนึ่งมานะฮะ แล้วก็ อันนี้ป่ะ ไม่ได้ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องอันนี้ก่อน อุ๊ยเอ้าโดนช็อตด้วยระวังนะฮะ <laughs> มีช็อตก็ไม่บอก โอเค แล้วก็อันนี้มาวาง แล้วก็ ใช่ไหม โอเคฮะค่อยๆไล่ไปเหมือนจะยากอยู่นะต้องใช้ความคิด <laughs> ไอ้เราก็คิดไม่ค่อยถูกด้วย โอเคฮะได้หิน โอ้ดาบสายฟ้าครับเอามาเลย โอเคได้ดาบสายฟ้าเอ๊ะไม่ต้องใช้ ทีนี้เราต้อง ใช่ไหมเราต้องใช้ เชื่อมกระแสไฟ เอาไปเถอะไปได้ไปได้เอาใหม่ โอเคเชื่อมกระแสไฟ น่าจะ เข้าไป อันนี้เตรียมไว้ก่อน แล้วก็ถัง เมื่อกี้ตรงนี้มาถึงนี่แล้ว โอเค ต่อไปเชื่อมไปที่นู่น โอ้โทษทีโทษทีโทษที เปิดแล้วถูกปะถูกนะฮะ โอเค ต่อไปยังไงเอ่ยอันนี้ มานี่ อ๋อโอเคโอเคเหลืออีกอันหนึ่งละ มานี่เลยมึงอ่ะ อ่ะลงไป โอเคฮะยุ่งยากเล็กน้อยนะ ไม่ยากมากครับแต่ว่ายุ่งยาก <laughs> ฮะผ่านฮะ โอเค ผ่านอีกหนึ่งจุดนะฮะตอนนี้น่าจะได้ประมาณ80ศาลเจ้าแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย